<laughs> อีกอย่างหนึ่งเนาะหน้านี่เป็นหน้าของยูทูบเบอร์ชื่อดังระดับประเทศ
บ้าบ่บ่ดิ
กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้ก็อยู่กับข้าพเจ้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะในทงไฮ่ทงนาอันแสนสดชื่นของเฮานี่ล่ะโอเคก็คือที่เห็นเนาะคือมื้อนี้เฮาสิมาเกี่ยวข้าวก็คือเทื่อแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งลงไปเนาะเกี่ยวกับคลิปการเกี่ยวข้าวแต่ว่าคลิปนั้นก็บ่มีมือกล้องได้เฮาถ่ายเองก็ภาพมันก็อาจสิบ่งามบ่นั่นแต่มื้อนี้เฮาก็เลยสุดพิเศษเนาะจ้างมือกล้องมาราคาเป็นล้านพี่น้องราคาที่ว่าเฮาจ้างมือกล้องมาค่าตัวเป็นล้านบอกเลยมือกล้องคนนี้บ่ธรรมดาเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละแล้วก็สิไปแนะนำอีกว่าวิธีการเกี่ยวข้าวที่ว่าถูกต้องและเฮ็ดแนวใดโลกจึงสิจำนะเดี๋ยวเฮานำมาเลยนี่ตอนนี้ก็แม่นชาวบ้านเขาเจ้ากำลังพากันเกี่ยวข้าวอยู่นี่แหละอีกอย่างหนึ่งเนาะหน้านี่เป็นหน้าของยูทูบเบอร์ชื่อดังระดับประเทศอีกคนหนึ่งเลยเดี๋ยวเอาไปเบิ่งนะว่ายูทูบเบอร์คนนั้นมันสิแม่นไผยูทูบเบอร์ชื่อดัง
มันเป็นไปได้อ้อมันเป็นเนาะ
นี่ยูทูบเบอร์ที่เขาเอ้ยชื่อหาก็คือนี่เนาะครูคิว
ยูทูบเบอร์
<laughs> โอ้เป็นได้ปีนี้ของงามบ่ดอก
เขางาม แต่ว่าเขานอน เขานอนเกี้ยวยากพี่น้อง ถ้าคนนอนนี่เกี้ยวง่ายอยู่
<laughs> เรื่องค่าลมค่าเรื่องค่าลมคมคายนี่ครูคิวเป็นที่หนึ่ง
บอกสันแหล้วพี่น้องบ่เว้าก็บ่มีแนวหัวบ่เอาผัวก็หนาวได้ยามนี้พี่น้อง
นะ เฮาสิมาสาธิตวิธีการเกี่ยวข้าวให้เบิ่งเนาะเกี่ยวแนวใดโลกจังสิจำเฮาก็เกี่ยวไปธรรมดาสิแหละบ่มีหยังพิเศษ นี่เนาะเกี้ยวอันนี้เฮากะเกาะแบบนี้แล้วก็
มีคอนเทนต์ยังบ่าวดำ
เอาขึ้นมา เกาะแล้วก็เกี้ยวอ่ะ แบบนี้แหละเกี้ยวเข่า แบบนี้มันธรรมดาพี่น้อง
เกี่ยวอัน
เก็บแบบนี้ลูกประจำมาเก็บแบบนี้
ยัง
เกี่ยวแบบนี้โลกว่าจำ
ยังแม่นยุก ยุกเกี่ยวแล้วมัดโพม
ลืมมัดซ้ำ
เนี่ยนะลูกที่จำนะ ลูกประจำแล้วก็เจ้าของหน้าสิจำ เจ้าของหน้าจำเลยนะนี่
คนอื่นเขามัดมืดแต่เขาบ่มัดเนาะแนวนี้แหละเจ้าของนาเขาชี้จำ
ทำเป็นแรงมาท่านกับมือ
อ่ะมุมคักๆเด้ เดี๋ยวก่อน แต่งส่งก่อน
เราค่อยไปตัดเอานะ
บ้าบ่บ่ดิ
อันนี้ ท่าเด่นนี่กำลังดังเลยเนาะ พอละ
บ้าบ่บ่ดิ
อันนี้ ท่าเด่นนี่กำลังดังเลยเนาะ พอละ
กลายไปก่อนแหละเกือบตามกัน
ไม่เคยมาต้องไหมไม่เคยมาค่อนไหมมาฝนนะ
เข้ามาคือ เขาก็ยังหูเลยบอกกัน
เป็นไงเอา ลืมบ่มัดตลอด
อะไร
โอเคตอนนี้เฮากะเกี่ยวข้าว เป็นที่เรียบร้อยเนาะจำนวนหนึ่งแต่ว่าฮอดโมงที่ว่าเฮาต้องพักแล้วเฮาก็เลยหยุดพักก่อนก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะ ที่ว่าเฮาเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็สิกลับไปเฮือนพุ่นเนาะ ไป ท่าเต้นนี่ซ้อมมาสามสิบปลายปีแล้วก็ที่ได้ใส่มื้อนี้ ใส่ให้มันคุ้มค่าเต้นให้มันคุ้มค่านะ จากที่เฮาเฮ็ดมานี่ก็บ่แม่นเพื่อหยังเพื่อความบันเทิงซื่อๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่าเต้นนี่มันดังข้ามบ้านข้ามเมืองพุ่นเนาะท่าเต้นของลิซ่า blackpink เอ้ยบ่แม่น ต้นฉบับแม่นไผฮู้แต่ว่าที่เฮาเห็นก็คือของลิซ่า blackpink เนาะมันดังโพด เฮาก็เลยเอามาเต้นผ่อนคลายอารมณ์ซื่อ ซ้อมมาสามสิบปลายปีพี่น้องท่าเต้นท่าเนี่ย นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่โอกาสหน้าส่วนว่าจะเป็นคลิปเดือนนั้นก็ คือเก่าหั่นแหละฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย